ถึงสิเป็นไข้เป็นหนาวปานใด เพื่อนฉันก็มุ่งมานะแฮงจ้า มุ่งมานะที่สิเอาฉันไปปฏิบัติภารกิจในมื้อนี้ ภารกิจมื้อนี้ก็คือการหามะม่วงป่าจ้า แถวบ้านสาวอึดอึด อึดต้นบักม่วงป่า เป็นอิหยังที่กินส้มแซ่บแฮงบักม่วงป่า นี่ล่ะ มื้อนี้เฮาก็เลยสิออกตามหาบักม่วงป่ามากินส้มกินแสว ก็ขี่รถไปนำทางหินแห่นี่ล่ะจ้า ชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาหน้าแล้ง งัวควายเพิ่นก็ผูกในฮ่มไม้ มีนกเอี้ยง มีนกกระยาง เป็นบรรยากาศธรรมชาติที่สวยสดงดงามอีหลี ถึงสิเป็นหน้าแล้ง แต่ธรรมชาติเพิ่นก็สร้างสิ่งสวยงามไว้ให้เฮาเชยชมทุกฤดู นี่คือเหตุผลที่สาวบ่อยากหนีออกจากบ้าน สาวฮักอีสาน สาวฮักบ้านเกิด ฮักอากาศอันบริสุทธิ์ ฮักธรรมชาติ อีสานบ้านเฮาเนี่ย มันน่าอยู่อีหลีเด้อจ้า เอาละเด้อ เป้าหมายของเฮาตั้งโจนโทนอยู่หั้นแล้ว ไปจัดการเลยลูกหลา ไปต้นใดต้นใดก็มีแต่ต้นกับใบ มาต้นนี้ป๊าด ดกคักดกแน่ หลายหลาย จั่งใดเจ้าของนาคือบ่เก็บไปกินน้อ มาฮอดก็จัดการเลยจ้า ดกดก น้องชายเพิ่นก็มาปีนขึ้นแล้วก็สั่น มันก็ตกหล่นลงมาตุ๊บตับตุ๊บตับ เฮาก็ทำการเก็บไปเลย แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วก็สิออกไปทางแก่ๆ แน่ แต่ว่าก็เก็บเอาคือเก่า เพราะว่ามันหลายแฮง ออนซอนแหมจ้า บักม่วงป่าเนี่ย ถึงอย่างสิหลาย แต่ว่าก็กินส้มแซบแซบ คุ้ยแจ่วปลาแดกนัวๆ ซอยหัวหอมใส่แหน่ ตุ้ยเอามาใส่ปาก หุย เว้าแล้วน้ำลายแตก มาเด้อ มาเด้อ ไผสิมาเก็บซอยก็มาเด้อ จะแม่นหลายคัก บางคนเพิ่นก็สงสัยว่า บักม่วงป่าเนี่ย มันคือกันกับบักม่วงเบาใต้บ่ มันคนละอย่างกันจ้า บักม่วงป่าก็คือบักม่วงป่า บักม่วงเบาใต้ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง อยู่สวนสาวก็มีอยู่ต้นบักม่วงเบาใต้ แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยดกปานใด เดี๋ยวมีเวลาสิไปอัปเดตสวนเกษตรผสมผสานให้ทุกคนเบิ่ง สำหรับภารกิจของเฮาในมื้อนี้ ตามล่าหาบักม่วงป่าก็ประสบความสำเร็จแล้ว ก็สิอวยโค้งเมือไปกินส้มบักม่วงป่าก่อนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า กับความเป็นอีสานบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า